สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bio ไฟว์ Minutes นะคะ เรายังอยู่กันที่เฉลยข้อสอบชีวะ เก้า วิชาสามัญปี สองห้าหกสี่ ค่ะ คลิปนี้พี่จะมาเฉลยข้อ สามสิบสี่ สามสิบห้า และ สามสิบหก เริ่มต้นที่ข้อ สามสิบสี่ เลยนะคะ ดูจากรูปก็คือเรื่องพืชแน่นอน พืชชนิดหนึ่งมีโครงสร้างของดอกเป็นดังภาพค่ะ จากภาพดอกของพืชชนิดนี้จะพัฒนาไปถึงผลประเภทใดและผลประเภทนี้พบได้ในพืชใดนะคะ ก็คือเรื่องของผลนั่นเอง เราจะต้องรู้ว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ อย่างที่น้องๆได้เรียนกันไปแล้วแน่นอนก็จะมีผลเดี่ยวที่เกิดจากฐานรองดอกอันเดียว แล้วก็มีรังไข่อันเดียวใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือจะเป็นผลเดี่ยวนะ อันนี้เช่นพวกมะพร้าวค่ะ องุ่นใช่ไหมคะ ถึงแม้จะเป็นพวงๆก็เถอะ แล้วก็จะมีพวกผลที่เป็นผลกลุ่มใช่ไหมคะ ผลกลุ่มเนี่ยก็จะมีฐานรองดอกอันเดียวแต่มีรังไข่หลายอัน หูนี่คือรูปชัดๆ ตามรูปชัดๆเลยเนาะ เหมือนที่เฉลยไปแล้ว เช่นสตรอเบอรี่นะคะ จำปีจำปาเนาะ แล้วก็จะมีผลที่เรียกว่าผลรวมค่ะ ผลรวมเนี่ยเขาจะแบบสมมติว่านี่คือก้านก้านหนึ่งเนาะ แล้วก็มีดอก มีฐานรองดอก แล้วก็มี มีรังไข่ ฐานรองดอก แล้วก็รังไข่ อย่างเงี้ยนึกออกไหม วาดได้สวยมาก มองให้มันใช่นะคะทุกคน เสร็จแล้วมันอาจจะรวมกันเป็นผลผลเดียว ก็เลยเรียกว่าผลผลรวมค่ะ อันนี้ก็เช่นสับปะรดค่ะ ยอน้อยหน่าขนุนใช่ไหมคะ ขอเขียนแค่สับปะรดและขนุนละกัน ดังนั้นพี่เหมือนเฉลยแล้ว รูปนี้ต้องเป็นผลกลุ่มแน่นอนค่ะ แล้วก็ตัวอย่างพืชในกลุ่มนี้เช่นสตรอเบอรี่จำปีจำปาใช่ไหมคะ แต่สับปะรดเป็นผลรวมก็ผิด อันนี้ก็คือบัวหลวงนั่นเองตอบข้อคอควายค่ะ ตัวนี้น้องสามารถดูเนื้อหาเพิ่มเติมได้ในอีบุ๊กในเว็บของพี่นะคะ อันนี้ได้ทำเอาไว้แล้วค่ะ ถัดมาข้อ สามสิบห้า ข้อใดกล่าวถึงวัฏจักรชีวิตและการสืบพันธุ์ของพืชได้ถูกต้อง อ่า เราก็จะต้องมาทบทวนรูปนี้ก่อนนะคะ คือพืชเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพืชแบบไหนกลุ่มไหนอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีวงจรชีพแบบสลับ สลับอะไร สลับระหว่างแกมีโตไฟต์กับสปอโรไฟต์ค่ะ มาเริ่มต้นกันเลยในวงจรนี้แกมีโตไฟต์นะคะ จะเป็นพืชที่มีชุดโครโมโซม N เดียวนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถจะไมโตซิสนะคะ แบ่งแบ่งเซลล์ได้เป็นตัวแกมมีต ก็คืออาจจะเป็นไข่หรืออสุจินะคะ เราเรียกรวมๆว่าแกมมีต ดังนั้นแกมมีตเนี่ยนี่มี N เดียว ทีนี้ถ้าแกมมีตที่เป็นไข่กับอสุจิผสมพันธุ์กันใช่ไหมคะ ก็จะเกิดการ fertilization ได้เป็นไซโกต ไซโกตก็คือตัวลูกเนาะ ทีนี้ N เดียวกับ N เดียวมันรวมกันตัวนี้ได้ สอง N แล้ว เสร็จแล้วมันก็จะเกิดการไมโตซิสไปอีกนะคะ ได้เป็นระยะที่เรียกว่าสปอโรไฟต์ ซึ่งอันนี้ค่ะ มันก็จะมีชุดโครโมโซม สอง เอ็น ทีนี้สปอโรไฟต์ในพืชค่ะ สามารถเกิดการไมโอซิสได้สิ่งที่เรียกว่าสปอร์นะคะ สปอร์ สปอร์เนี่ยจะมี N เดียวเนาะ เพราะว่ามันไมโอซิสแสดงว่าชุดโครโมโซมจะต้องลดลงครึ่งนึง ทีนี้ตัวสปอร์ค่ะ สามารถเกิดไมโตซิสต่อไปเรื่อยๆได้แกมีโตไฟต์ ดังนั้นวงจรชีพสลับของพืชทบทวนอีกรอบนะคะ วงจรชีพสลับระหว่างสองอันนี้สปอโรไฟต์กับแกมีโตไฟต์ก็คือช่วงที่มันเป็น สอง เอ็น หรือช่วงที่มันเป็น N เดียวเนี่ยสลับกันไปอะทีนี้อะไรอะไรที่มันเรียกว่า N เดียวอะเราจะเรียกว่า haploid ใช่ไหมคะ ทบทวนเหมือนเรียนเรื่องเซลล์เรื่องแบ่งเซลล์ ถ้า สอง เอ็น เราเรียกว่าอะไร diploid เนาะ อ่ะลองมาอ่านคำในโจทย์กันค่ะ ข้อไหนถูกเนาะ เขาถามข้อที่ถูก ข้อกอไก่แกมีโตไฟต์อันนี้เนาะ แกมีโตไฟต์เพศผู้จะมีสภาพเป็น diploid diploid คือ สอง เอ็น ถูกหรือผิด แกมีตเขาเป็น N เดียวเขาเรียกว่า haploid นะคะ จึงผิด ข้อขอไข่ค่ะ วัฏจักรชีวิตแบบสลับไม่พบในพืชไม่มีท่อลำเลียงก็ไม่เกี่ยวเนาะพบทุกคนค่ะ ข้อคอควายนะคะ สปอร์ของพืชดอกจัดเป็นเซลล์สืบพันธุ์ที่พร้อมต่อการปฏิสนธิเขาปฏิสนธิกันตรงนี้เนาะ เซลล์อสุจิ เซลล์ไข่ ตรงสปอร์ไม่ได้ปฏิสนธิมันไมโตซิสต่อไปเป็นแกมีโตไฟต์ค่ะ ข้อนี้จึงผิด ข้ององูเมกะสปอร์ทุกเซลล์ในออวูจะพัฒนาไปเป็นแกมีโตไฟต์เพศผู้ จำไว้นะคะ เมกะ คือสปอร์มันจะมีเมกะสปอร์กับไมโครสปอร์ เมกะอะไรใหญ่ๆเป็นของเพศเมียอยู่เสมออยู่แล้วตลอดนะคะ เหมือนเวลาเราเรียน โครงสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เพศชายในมนุษย์ก็ตาม อะไรที่เป็นของผู้หญิงมันจะเมกะมากกว่า ดังนั้นข้อนี้จึงผิดค่ะ ตอบข้อจอจานค่ะ การแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสพบได้ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของพืชดอก เนี่ยเวลาสร้างเซลล์สืบพันธุ์เหมือนสร้างไข่กับอสุจิอะไรพวกนี้ใช่ไหม สร้างตรงนี้มันจะผ่านไมโตซิสค่ะ ข้อจอจานจึงถูกค่ะ และสุดท้ายข้อ สามสิบหก นะคะ ปริมาณแก๊สเอทิลีนปล่อยออกมาจากผลไม้ชนิดหนึ่งในแต่ละช่วงเวลาเป็นดังกราฟนะคะ จากข้อมูลช่วง D-dog ผลไม้ชนิดนี้เป็นยังไง ก็คือ D-dog เป็นช่วงที่มีแก๊สเอทิลีนพุ่งสูงมาก อนุมานได้ว่าแก๊สเอทิลีนกับผลไม้ แล้วก็รู้บทบาทมันอยู่แล้วว่าเอทิลีนนั้นกระตุ้น การสุกนะคะ ทีนี้พอผลไม้สุกช่วงนี้เกิดอะไรขึ้น ข้อไหนเปลี่ยนแปลง อธิบายการเปลี่ยนแปลงได้ถูกต้อง หนึ่ง กอไก่ชะลอการสุกนะคะ ก็คือผิดปะ เพราะมันมันกระตุ้นให้สุกไหม มีน้ำตาลเพิ่มมากขึ้นก็ดูโอเคนะ ผนังเซลล์แข็งแรงเพิ่มขึ้นเกี่ยวอะไรกันนะกรดอินทรีย์เพิ่มขึ้น เละหรือเปล่าเนาะ มีการขยายขนาดของเซลล์ผลเพิ่มขึ้น อ่ะ ทีนี้จะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังค่ะ ขณะที่ผลไม้มันสุกใช่ไหมคะ แป้งที่มันสะสมระหว่างที่พืชกำลังเจริญเติบโตเนี่ยจะกลายเป็นน้ำตาลค่ะ ดังนั้นผลไม้ที่สุกมันจะมีรสหวานมากขึ้นที่จะบอกว่าตอบขอไข่เนี่ยแหละ ส่วนข้อกรดอินทรีย์ที่แบบ เอ๊ะ ดูใกล้เคียงเนาะ น่าจะใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ กรดอินทรีย์อ่ะ เวลามันดิบ ผลไม้ที่ยังดิบไม่สุกเนาะ มันจะมีกรดอินทรีย์เยอะ คือมันจะทำให้ผลไม้มีรสเปรี้ยวค่ะ เสร็จแล้วพอช่วงที่มันสุกอะ ตรงเนี้ยมันจะลดลง แล้วน้ำตาลเยอะผลไม้ก็มีรสหวาน ก็งงว่าเลยไม่ใช่นะคะ ดังนั้นข้อ สามสิบหก ตอบขอไข่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ หากน้องๆสนใจทบทวนความรู้หรือหาแบบฝึกหัดชีววิทยาทำเพิ่มเติม สามารถเข้าไปที่แอปพลิเคชัน เมป นะคะ ของทางเพจ Bio ไฟว์ Minutes ได้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอ หรือกดลิงก์ที่ด้านล่างได้นะคะ ในนี้จะมีแบบฝึกหัดชีววิทยามากมายเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ